นี่คือเพชรพญานาคนะลูก นะครับ เอ้ย เฮ้ยมานี่มานี่เองเอามือล้วงไป ปู่สั่งนะลงมาเอามือล้วงลงไปเนี่ย
ล้วงไปเลยเหรอครับ
ล้วงลงไปเลยแล้วหยิบมาชอบอันไหนหยิบมา ปู่ให้นั่นนี่นี่นี่เห็นเห็นเห็นเออนั่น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 เอากันมาเลย นี่เอามาอย่างนั้นเดี๋ยว ของพวกนี้ไม่อย่าไปดูถูกนะลูก เพราะว่าสิ่งที่เกิดเห็นต่อหน้าต่อตาเธอเนี่ยมันเป็นของธรรมชาติทั้งหมด
ครับ
เธอลองไปศึกษาวิทยาศาสตร์ดูก็ได้ ว่าเขาจะมาเป็นอย่างนี้ได้มันใช้เวลากี่ปีเป็นพันปีนะลูกและอีกอันหนึ่งนี่ อันนี้คือปัทวีธาตุ
ครับ
นะครับ แล้วก็ เธอดูสังเกตมันจะไม่เหมือนหินทั่วไปอย่างลูกนี้จะใส เห็นไหม มันจะใสอีกแบบหนึ่งเอาไปติดตัว แล้วอธิษฐานเอา บอกปู่มุจลินเธอได้มากราบปู่ที่นี่ขอความเมตตาปู่ประทานทีนี้เธออยากได้อะไรเธอก็ขอแล้วกัน
นี่แหละครับ ทรัพย์แห่งบาดาลเป็นทรัพย์ที่มีความหมายเป็นปริศนาธรรมซ่อนอยู่ หาใช่ทรัพย์สมบัติ หรือทรัพย์สินเงินทอง แต่ท่านหมายถึงอริยทรัพย์ ทรัพย์ที่แท้จริงของพญานาค เป็นของมีค่าในทางธรรม ที่ไม่มีวันหมดไป ยิ่งใช้ ยิ่งเพิ่ม ยิ่งสงบสุข
รวย สูกับรวยน้ำกูนะใช่โยรวย
ความลี้ลับมหัศจรรย์ณที่แห่งนี้ยังคงเป็นมนต์เสน่ห์ ให้ผู้คนเดินทางมาค้นหา กับเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญามุจลินนาคราชอยู่อย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ